ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายๆหลับตาเบาๆพอสบายๆผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายต้องผ่อนคลายต้องสบายสบายเราใช้เวลาตรงนี้สักหนึ่งหรือสองนาทีนะจ๊ะผ่อนคลายต้องสบายสบายขยับเนื้อขยับตัวเราให้ดีนะจ๊ะ รับท่านั่งให้ถูกส่วนแล้วก็ผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ให้ใจขงเราไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียวไปรั้งเรื่องอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของเรื่องธุรกิจการงานเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะตั้งปลดตั้งปลอ่อยตั้งวางทำประนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกแ้ะกะลับตาพิมพริม,รม,รมสบายสบายเนปรับตรงนี้ให้ได้นะจ๊ะ ใจจะได้รวมลงไปได้อย่างง่ายๆจะได้หยุดนิ่งอย่างง่ายๆเพราะว่าพอละพรคลายทำใจสบายใจใสๆใจเย็นๆเ,เวลาเราน้อมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุมที่ศูนย์กลางกายตาที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ยเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะมันจะลงไปได้อย่างง่ายง่ายมันจะล่องล่งว่างวางกว้าง ใจก็จะนิ่งๆลงไปตรงกลางท้องตรงนั้นนะจ๊ะที่เรามั่นใจก็เป็นฐานที่เจ็ดอย่างง่ายๆอย่างสบายๆคราวนี้เราก็น,นึกน้อมถึงพระเด็พระหลงปูพระผู้ปราบมารไว้ที่กลางกายนะจ๊ะเป็นหลงปูองค์ทองคำ ที่เราเห็นจนคุ้นตานึกไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรทำความรู้สึกวา่ามีท่านอยู่กลางกายเหลือรัตนาท่านสิงสถิติอยู่กลางกายของเราให้ท่านกลั่นเจ็ดกลันก่นใจเราให้ใสใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ทั้งธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอกาศทั้งทำทั้งเห็นทั้งจำทั้งคิดทั้งรู้เนะี่ยสะอาดหมดอารัตนาท่านอยู่ในกลางกายชัดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนอย่างสบาย อย่าลุนอย่าเร่งอย่าเพ่งอย่าจ้องอย่าไปเค้นภาพอย่าเป็นเน้นให้ชัดเจนได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนเราจะต้องนึกถึงท่านอย่างสบายสบายผ่อนคลายใจใสๆใ,สใจเย็นๆ เดี๋ยวเราจะเห็นท่านชัดขึ้นมาเองเมื่อใจของเราค่อยๆเริ่มละเอียดอ่อนเริ่มบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเริ่มตั้งมั่นเพิ่มขึ้นก็จะค่อยๆเห็นท่านชัดขึ้นชัดขึ้นมาเรื่อยๆจะกระทั่ทงเหมือน เราเห็นหลวงปู่องค์ทองคำสุขสว่างอยู่กลางกายแล้วก็นิ่งอย่างดีอยูให้ดูเฉยๆนิ่งนงนุ่มน,มนมอย่างสบายๆท่านก็จะค่อยๆชัดเพิ่มขึ้นตั้งแต่น้อยก็ลืมตายเห็นจนกระทั่ง ถ้าก็แเราลืมตาเห็นท่านภายนอกองนี้นะจ๊ะก็ให้นิ่งอย่างเดียวอย่างเดิมดูอย่างสบายสบายใจของเราก็ยิ่ง,งนิ่งนุ่มเบาสบายท่านก็จะยิ่งชัดขึ้นชัดขึ้นจำาจากระจ่างกลางกาย ยิ่งก็ลลืมตาเห็นทีเดียวยิ่งกว่าตั้งแต่เท่าหนึ่งสองเท่าสิบเท่าไปเรื่อยๆเลยชัดยิ่งก็ลืมตาเห็นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใจก็จะยิ่งใสใสบริสุทธิ์เดงก็จะปฏิหารกายขยายใหญ่ขึ้นบ้าง ย่อเล็กลงบา้างใสเป็นแก้วบา้างเราก็ยังคงหยุดนิ่งดูเฉยๆอย่างสบายๆดูไปเรื่อยๆอย่างนี้นะจ๊ะฝึกให้คุ้นให้คล่องใไ้จำน,นานท่านจะใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงกระทม จะใสขึ้นสว่างขึ้นเราก็ยังคงนิ่งเฉยๆยฝึกดูตรงนี้ให้เป็นนะจ๊ะให้เป็นไปอย่างธรรมดาธรรมดาเป็นธรรมชาติเหมือนเรามองวัตถุภายนอกดูไปเรื่อยๆอ,อย่างสบาสบาย ใจของเราก็จะนิ่งนุ่มโปร่งโล่งเบาสบายแล้วท่านนำเราเข้าไปตรงกลางแล้วก็ตามน่านไปเรื่อยๆอย่างง่ายๆก็ย่ายแล้วก็นำเราเข้ากลางเข้าไปเรื่อยๆเราก็ยังคงนิ่งเฉยๆ ต้องทำอย่างนี้นะจ๊ะจึงจะถูกหลักวิชาถ้าใจฟุ้งเผลอไปคิดเรื่องอื่นเราก็ภาวนาสัมมาระหังควบคู่ไปด้วยถ้าไม่ฟุง้งเราก็ไม่ต้องภาวนาหรืออยากจะภาวนาก็ไม่เป็นไรให้นิ่งอย่างเดียวไปเรื่อยๆอ,อย่างสบายๆ ทำอย่างนี้นะจ๊ะนิ่งไปเรืเ่อยๆสบายๆเดี๋ยวท่านก็จะกลั่นจิตกลั่นใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นให้กายว่าใจของเราใสสะอาดบริสุทธิ์เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ลูกทุกคนก็หยุดใจนิ่งดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะจ๊ะ นุน่มๆอ,อย่างเบาๆสบายๆต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ สัพเพพุทธาผลปตตาปเจกานจะยังพลังอรหันตานันจจเทเชนรักขังปันธาปิสัพโสมเตทะรัาสุขิตาวิลุหะพุธศาสัสนีอรคาสุขิตาโหทะสหะสัพเพหิยาติภิสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะ ตบสังคานุภาเวณสัทจโสธิอวันตุตเตสาธ